โซนนี้เป็นไม้ประดับ ไม้ประดับ ตอนแรกตรงนี้มันโล่ง พื้นที่โล่ง ก็เลยว่าคิดว่า จะหาปลูกต้นไม้จั่งใดมันสิให้มันเขียวขจีตรงนี้
บังแดดดิ
บังแดด เป็นบังแดด โต๊ะกินข้าวตรงนั้น เพราะว่า ดินตรงนี้ดินแข็งเป็นดินดาน ปลูกจั่งใดก็บ่รอด ก็เลยได้ไอเดีย มีวงบ่ออยู่แล้ว ก็เลยเอามาใส่ดินมาปลูกตรงนี้ แบบที่เห็นแบบนี้แหละครับ ถ้าเป็นปลูกใส่พื้นดินธรรมดา เขาจะเป็นดินดาน
ป๊าด บักเขือก็คือดกแท้
เป็นดินดาน ก็เลยเขาจะบ่งาม ใส่ปุ๋ยให้เขา แต่ว่าต้องใส่หลายครับ ใส่พอเสริมธาตุอาหารเสริม ปุ๋ยทางใบเขาก็ฉีดเอา เป็นปุ๋ยน้ำเอาครับ ต้นละมุด ต้นมะละกอ เดี๋ยวจะเอาน้ำมาหดเองนะ เดี๋ยวใส่ปุ๋ยให้ ดกพอได้กิน
พอได้ ละมุด
พอได้กิน พอได้กิน นี่พอได้กิน
ละมุดก็น้อยหน่อย
กำลังออกหมากออกผลแล้วครับตัวนี้ ละมุด เป็นละมุดมาเลบอกเพิ่นวาน เอามาปลูกไว้
ทวายมาเล
ทวายมาเลครับ ปลูกพอได้อยู่ได้กินครับ สำหรับคนชอบการปลูก อ่ะ ปลูกพอได้เห็นหมากเห็นผลเห็นต้น พอได้อยู่ได้กิน ชื่นใจ พริก อ้าว ส่ำนี้แหละครับ